สวัสดีครับทีมงานอีสานมักม่วนครับผม ตอนนี้พากันมาเที่ยวครับผมขามฟังครับผมขามฟังมาทั้งช่องเม็กครับผม อยู่ตลาดตัวนี้ตลาดวังเตานะครับผม เพิ่นมีขายของเดี๋ยวจะซื้อขามไปไทยนะครับผมเดี๋ยวจะซื้อจัดเหล่าไปจะขวดใหญ่หนึ่งอยู่ดอกนะครับ
หน่อยเลยจะสิพ่อ
เดี๋ยวไปเบิ่งกันว่าเพิ่นมีอหย่างแหน่นะครับผมเดี๋ยวย่างเบิ่งกันนะครับ
ไม่ต้องทำยังไงไหม ถาม พี่ขึ้นเลย ที่บ่ บ่ไก่เนาะ
นี่ใส่เสื้ออีสานมักม่วนเขามาพร้อม โอ้เป็นตลาดแบบว่าโอ้ แบบว่า มีเครื่องประดับนะครับ หมวก โอ้หมวกอันนี้ตัวนี้
ใบจาก
มันต้องมาตุ๊กตาไหม
นะครับมากับทีมงานนะครับทีมงานอีสานมักม่วนนะครับผม มาเที่ยวตลาดหลังเตา <laughs> โอ้คืองามเถอะเนาะ
มึงในกา
<laughs>
มึงในกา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 
บรรยากาศ
คือเอาไปลง
กล่องซ่องหมงไฟ ว่ามีหอดกล่องซ่องหมงไฟตัวนี้
305เอาบ่ เอาน้ำ300
สุดยอดเลยมีแต่ของงาม
เอาบ่อ่านลองใจ
อันนี้ตัดเล็บหรือว่าไม่เล็บขั้วเล็บขั้ว
นี่เอาบ่ เอา250ที่ไหนเอาได้มา ที่ไหน
หอมไหม
เอาไหม
เอาไปลงมาสิหอม
โอ้สีดหลายหด
200เอาบ่
ลุง
อันนี้จะเอากระเป๋าไปใส่
งามได้เอาก็ราคาเลย
<laughs>
เอาน้ำหาเลย
บอกแม่อะไรไม่หวาน
โอ้ยาสูบสุดยอดเลย มีทุกอย่างตัวนี้ โอ้เสียดายแต่บ่สูบยานี่แล้ว
คือไปฝากหมูสิ
สุดยอดเลย เสียดายแต่บ่สูบยา
นี่ฝากไม้ไปฝากไม่บาทฝากไม้
อืม
ไม้ได้ผู้สวยเลยค่ะ
เขามาดอกมังกรกันอันนี้หลายแบบ
โอ้
เสื้อผ้าชุดละ100 ค่ะสองชุด150ก็ได้ค่ะมาเลือกมังกรก็ได้ค่ะข้างในมีหลายแบบ
น้อยเพิ่นบ่ซื้อไปให้ อืม
ค่ะมาเลือกมังกรก็ได้บ่เป็นหยัง
เขาไปเลือกมังกรก็ได้
ชุดกีฬาก็มี
โอ้มีหลายแบบหลายอย่าง
นี่ค่ะมาเลือกมังกรติ
โอ้มีเสื้องามๆเนาะ
น้องประเดี๋ยวเลยประเดี๋ยว
อ่านว่าจั่งใดนี่สบายดี
สบายดีเมืองลาวบ่จ้า
สบายดีเมืองลาว
ตัวละ150 บาท
โอ้สวยๆ
เรือไฟพี่น้องเลือกเอา ทำเท่าไหร่
อู้น้ำผึ้งตัวนี้
เรียกมันมาเลยที่เรา
อุ้ย เบียร์ลาว
ตัวละ100เสือค่ะ
เบยลาวตัวนี้ อันขวดจักบาทนี่ครับนี่
ตัวนี้บ่50 บาท
50 บาท เขาอันซื้อข้ามไปได้อยู่บ่ครับ
เสื้อ
เอาไปได้อยู่ค่ะเรา
บ่ คัด
เบียร์ไปได้เราเข้าใจคุณกลม
โอ้
เพราะว่ากระซ้ำไม่จะตัวมี
อันเดานี่เป็นผู้ละกลมบ่ครับ
บาท
โอ้อุ้ยมาฮอดนี่เราต้องซื้อของที่ระลึกแน่เด้นี่จักหน่อย
เดี๋ยวว่าลองดู
เออ จัดบ่จัดบ่
บาทเนี่ย
อันนะครับก็ย่างเลาะต่อไปนะครับ โอ้สุดยอดเลยของหลายของมีแต่แบบว่า ต่างคนก็ได้หิ้วผู้ละถุงตองแลงตองแลงไปนะครับ แต่ว่าผมบ่ได้ได้จักอย่างอยู่ผมว่าสิเอา เหล้าขวดใหญ่นี่ล่ะ
80
ทีมงานได้ผู้ละถุงผู้ละหยัง อู้เหล้าขวดใหญ่ไหม
งูเราขวดไง
สุดยอดเลย
บึ้งนี่เราขวดไง
โอ้โห
ขวด
น่าสนน่าสนอันนี้
แล้วจะเมาใช่ปะ
อุ้ยโอ้เป็นไวน์บ่
นี่ว่า 180
เอาข้ามไปได้อยู่แม่นบ่ครับ ได้คนละขวดว่าติโอ
โอ้หนึ่งสอง โอ้พอ้ดี ได้
เดี๋ยวสิจัดอยู่ครับสิจัดอยู่นะครับโอ้อันนี้ ผ้าโตพื้นละ180 บาทก็ได้เพิ่นว่าโอ้ใหญ่เติบนะนี่ มีแต่ของถูกๆนะครับ
มี L ค่ะมี L กับ XL
นี่เรา
โซ่อ่อนไว้ค่ะ เอามา
ไปเบิ่งเลยแล้ว
จัดบ่จัดบ่จัดบ่
เซ็กซี่เซ็กซี่เซ็กซี่บ่
อันนี้เอา
นี่แค่นี้บ่เดี๋ยวตัวนี้
จ้า
เอาไว้จะปืนแน่
อะไรเนี่ย เอาลงน้ำฮะเนี่ย เซ็กซี่
ตัวใหญ่โอ้ยไว้พอเชียวอยู่โอ้ยกูตัวใหญ่
ผมก็ได้ ไพ่ไปนะครับอันหนึง นะครับผมจะเอาไปเฮ็ด คลิปนะครับผมว่าเดี๋ยวผมจะไปเล่นมายากลในเบิ่งนะครับผม
นี่กับไผ่คือกัน
อันนี้ก็ไพ่ว่าโอ้ยไพ่ยังว่านั่นวะ อันนี้35 บาทนะครับมีแต่ของถูกๆครับสุดยอดเลยครับอันนี้
เดี๋ยวลงในกลุ่มเฮา
แม่ค้าก็มีแต่พวงงาม
ถ่ายรูปก็ไม่ขาบ่
เออ
ไปถ่ายรูปก็ไม่ขายเออ
ปวดครับโอ้ตลาดวังเต่าเด้นี่ เดี๋ยวข้างล่างมันจะมีหม่องกินข้าวนะครับ
เอ้
หม่องกินข้าว
ย
เดี๋ยว
เดี๋ยวจะไปหากินข้าว
ให้สิได้ลง
ครับ พากันสั่งก๋วยจั๊บนะครับคนละถ้วย อันนี้ผักกินกับก๋วยจั๊บครับผม <laughs> ก็มีบักทั่ว
นี่คือของไทยเลย
อันนี้ สะระแหน่ สะระแหน่แล้วก็มี
ข้ามไปได้ ข้ามบ่
โหระพา นะครับเดี๋ยวถ่าก๋วยจั๊บอยู่ครับตอนนี้ก๋วยจั๊บมาแล้วครับก๋วยจั๊บ ถ้วยละ12,000นะครับผม 12,500 กีบ ว่าถ้วยใหญ่ครับ50 บาทครับขึ้นได้50 บาท
เปิดคนเดียว
เดี๋ยวขอกินก่อนบาทครับ อิ่มแล้วเดินทางต่อครับ เดินทางไปเบิ่งตลาดทั้งพุ่นว่า มันจะมีอหย่างแน่นะครับผม นี่
ไม้ขึ้นเรา
เป้าหมายคือเหล่า <laughs> พี่เสียง
ว่า
ซื้อเดาครับ
เดา
โอ้ยมาซื้อเดา
โอเค นี่บ่เบิ่งโอ้เอานี่บ่อุ้ย อันนี้มันโกละเลเบิลนี่ว่า โอ้โหขวดทองโอ้ยงามแห้งสุดยอดเลย โอ้โห โอ้แม่ค้าคือผู้งามเถอะเนาะ <laughs> เอาไดดี
อย่าลืมติดตามนะ
ยาสม
ยังไง
โอ้เบยสุดยอดเลย
เลยแล้ว
โอ้จักบาทเนี่ยนี่
40 บาทจ้ะ
40 บาท 10,000 กีบเนาะ
แม่น
เอาแม่
อันที่เอาซอยที่จักอย่าง
นี่สิซื้ออยู่นี่ผมถ่ายคลิปผมสิไปลงให้คนประเทศไทยเบิ่งเขาบ่เคยเห็น
แม่จะกระซิบลองให้เขาเบิ่งกะตี
โอ้ย
ว่ารสชาติมันเป็นจังได
แม่นบ่
เป็นจังได
เดี๋ยวสิจัดอยู่ดอก
เอาตัวไหน
ก็ลองเบิ่งก่อนที่อ้ายลองอ้ายก็จังได๋รู้
เจ้าบาทได้เบิ่งใช้ลงอะไรราคาเบิ่ง
อันนี้50 บาท
เออ
10 บาทนี่
แม่น ตัวนี้250เป็นเท่าไหร่200เนาะ250บ่
นี่เลย
ต้องการให้เป็นราคาเดียวบ่ล่ะ ราคาเดียวจ้ะ
เอาราคาพิเศษกันเองเนี่ยเบิ่งหันก็ซื้อหลายแล้วเด้นี่เราจำได้อยู่
ไปก่อนเลยวะ
ขาย300หา300เป็น250นะได้ซื้อ
นี่เลยนี่เลย เขาซื้อหรอ
อันนี้นี่เรียกขวด10 บาท
กูซื้อหงเลยที่ซื้อ
ลองกินก่อน
โอ้มีฮอดขวดน้อย
20 บาทเอง แม่นขวดใหญ่
เหล้าขาวบ่นี่
แม่นเหล้าขาว
โอ้
เป็นเหล้าตรงของเราเด้
ลองมึงบ่ ลองซื้อไป
ที่ซอยเนี่ยตี้
เอาจะเอาไว้เอาแล้วบ่
เอาอันนี้เดี๋ยวสิลองเบิ่ง อันนี้20 บาทบ่
แม่น
20 บาท
30 บาทเท่านั้นน่ะ
เนี่ย
อ๋อ
30บ่ แล้วอันนี้เลย
แบกยัง
อันนี้40 บาท
40 บาท
แบบแช่เย็นจะ50 บาท
อันหน่อยเด้อันหน่อยเด้
เราจะ
อันหน่อยแบบแช่เย็น50
เดี๋ยว
บาท
เอาคนละราคาพร้อมบ่
แม่น มีหลายราคาอยู่ ตัวนี้เอาเลยนะ
เอาตัวนี้เอา
โอเค
เอาขามได้แท้ตัวครับ
เอาขามได้
ราคาอะไรก็มาขึ้นมาแล้ว
โอเค
ทำอะไรก็มาขึ้นเอาเงินขึ้น
อันนี้เด้จักบาท
อันนี้40จ้ะ
เอาขันเอาหลายอันนี้ลดให้อยู่บ่
อันนี้จักบาท
ลดได้อยู่50 บาท
อ่ะเอานี่อันหนึง โอเคสองอย่าง
จักบาท
อันนี้260
ข้างใน
มันเป็นว่าย
เสื้อไม่ได้
ข้างในคือร้อย
ไปได้
ฮะ
เอาไปได้
เห็นบ่
ไปได้
มันต่างกัน อันนี้เอาเลยก่อน
โอ้จัดขวดใหญ่เลย
อันนี้จักบาท
โอ้โหแม่โขงครับจัดแม่โขงขวดใหญ่เลย
เอ้ยนี่นะ
150เลขนี่
แม่น
นี่กล่องใส่
ได้ไหม ตัวละ50 บาท
แม่นจ้ะ
แล้วมึงใจกูได้ลงนี่อันนี้จักบาท
อันนี้เป็น70 บาท
ร้อยเช้าไว้
หมดไหลจ้ะ
บ่ไรวะ
แม่นจ้ะ
เอาจะกวาด
เอาขวดนึง
ใจกูก่อนเดี๋ยวกูให้
ไปมา
เอาแบ่งเราใจอันนี้70 บาท
70 บาท
เอาจะเป็นกล่องที่หนู
ชั่วโมง70 บาทเนาะ
เอออันนี้70โอ้จัดยังไง
เลด
จัดเลยเลยบ่อันนี้ของไผของมึงลงตินี่
โอ้เลดได้ละ
โอ้
ถือว่า
ได้กันกับข้างในรวมกัน
ตัวนี้กับตัวนี้ร่วมกัน
อันนี้สองอันร่วมกัน
อ่ะ
อันนั้นต่างหากจักบาทนี่เลทจักบาทนี่
เลดอะไร
เลทจักบาท
ร้อยเศร้าร้อยเศร้า
120โอ้ ก็เสีย
บอกคือกันเนาะ
อยากได้ตัวนี้อยู่อยากเอาไปตั้งโชว์แต่ว่าเงินบ่ถึง
ยืมหมู่กันก็ได้ว่าเป็นหยังราคากันเอง
โอ้ย
มาตั้งโซ่กันมาลง
ไปตั้งโชว์อ่ะเดี๋ยวโอกาสหน้าดีกว่า
เคยกินแตะเลดมาเลยนะเราเลดทาง
ต้นต้น 70
ตอนนี้จะกลับแล้วครับพี่น้องได้ ของไปฝากทั้งบ้านนะครับ นี่
เลด
อันนี้เป็น
นั่งกู
เบียร์เหล้าแล้วก็เป็นเหล้าปลาอันนี้มี
เลดมีหอ
เลด
เลด
เหล้าเลด อันนี้อหย่างนี่แม่โขงบ่ แม่โขง นั่งวินไปครับไป นั่งวินไป